สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง วันต้องทำอะไรบ้างนั่นเอง และก็จะแนะนำในส่วนของแพ็คเติมด้วยนะครับว่าเติมแพ็คไหนคุ้มนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันแรกนะครับ ต้องบอกว่าใน หนึ่ง วันต้องทำอะไรบ้าง ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำในส่วนสำคัญก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเติมเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีน้ำพี่จอนชาวไร่บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า สอง ล้านบาท ไม่มี refund แน่นอน ทางพี่จอนได้จัดโปรโมชั่นโคตรคุ้ม ราคาถูกมากๆ อย่างแพ็ค สามพัน ลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ แพ็ค หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพัน บาท ส่วนแพ็คอื่นๆนะครับ ก็ลดราคาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแพ็คชุดอาวุธบวกเจ็ดราคาเพียง ห้าร้อยแปดสิบห้า บาท แพ็ค season pass ลดเหลือ สามร้อย บาท อย่ารอช้านะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อไปหาพี่จอนได้เลยนะครับ ที่เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ สำหรับวันแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เน้นที่ quest หลักก่อนเลยนะครับ ตามด้วย sub quest หรือว่า quest รองนั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆมาด้านซ้ายครับนี่ตรง map เนาะจะเป็นรูปหัวกะโหลกใช่ไหมกดเข้าไปครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะมีบอส map นั่นเองนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับจะมี cooldown การเกิดอยู่นะครับ ถ้าตัวไหนใกล้ๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถกด warp ไปตีได้เลยนะครับ ก็ไปลุ้นการ์ดบอสได้เนาะ ในส่วนต่อไปครับให้เพื่อนๆกดมาที่กล่องของขวัญด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกมาที่หัวข้อ Season Event จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกหัวข้อ Open Special เจ็ด Day Diary นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมี mission เจ็ด วันให้เราทำด้วยนะครับ ก็จะได้รับของรางวัล อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ mission quest ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เช่นฆ่า monster ห้าร้อย ตัวนะครับ ตีบวก item นะครับ ตัวละครเลเวลสิบอ่าใช้ยา สิบ ขวดอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลือกหัวข้อที่ สี่ ด้วยนะครับ ก็คือกรอไกด์นั่นเอง แล้วก็เลือกหัวข้อดูแววต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี mission ให้เราทำเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้มีแจกไข่หลายใบมากๆเลยนะครับ อย่างใบแรกเนี่ยก็คือฆ่า monster สามร้อย ตัวนะครับสำหรับไข่ใบสีเขียวนะครับ อันนี้คือตีบวกอาวุธบวกห้านั่นเอง ส่วนสีม่วงใบที่สามนะครับก็คือเลเวลยี่สิบนะครับ ส่วนไข่สีม่วงใบที่สี่นะครับเขาให้เราตีอาวุธสิบครั้งนะครับ ไม่ใช่ตีอาวุธชิ้นเดียวบวกสิบนะ เราสามารถตีสองชิ้นนะครับ ชิ้นละห้าก็ได้นะครับ ก็จะนับเหมือนกันเนาะ ที่เหลือก็จะเป็น mission quest ง่ายๆครับ อย่าลืมมาทำด้วย ตรงนี้ได้รับของรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปนะครับมาที่เมนูสามขีดนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อ Collection Book ครับ สำหรับไอเทมนะครับที่เราไม่ใช้หรือว่า drop มานะครับให้เราทำการใส่ Collection Book ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ status เพิ่มนั่นเอง แต่ว่าเงื่อนไขในการรับ status ถาวรนะครับเราจำเป็นต้องใส่ Collection Book ให้ครบนั่นเองอย่างตรงนี้นะครับจะได้มี D Def บวกหนึ่งนะครับคือเราต้องใส่ลงไปสามชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของหัวข้อการ craft นะครับ และก็เลื่อนลงมาที่หัวข้อ Sculptor หรือว่ารูปปั้นนะครับ เสร็จแล้วครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยเพื่อนๆนี่มันจะมีรูปปั้นอยู่สี่รูปแบบนะครับที่สามารถ craft ได้ตั้งแต่ต้นนะครับและเราจำเป็นต้อง craft ด้วยเพราะว่ามันจะได้เลเวล Sculptor ด้านบนเห็นไหมที่เป็นเลเวลหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราไม่ craft ไอ้สี่นี้เนี่ยเลเวลตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นเราก็จะไม่สามารถ craft รูปปั้นที่ระดับสูงขึ้นไปได้นะครับในช่วงแรกนะครับผมแนะนำว่าให้มา craft เลยก็ได้ยกตัวอย่างเช่นผมจะ craft รูปปั้นอันนี้ใช่ไหมเราจะต้องหาหินนะครับกับเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่ะกดไปที่หินก่อน เสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเลือกมาตรงหัวข้อนี้ครับ Gesture ตรงนี้ด้านล่างเห็นไหมกดเข้าไป นี่แล้วเขาจะบอกว่า map ไหนมันมีหินก้อนนี้บ้างนะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ map ได้เลยอันผมจะกดให้ดูก่อนแล้วกันเอาที่นี้เนาะ เมื่อกดมาครับเขาก็จะแนะนำมาที่ map ใช่ป่ะเนี่ยเลื่อนลงมาด้านซ้ายเนี่ย เนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่าหินเนี่ยสามารถเก็บได้ตรงไหนบ้างนะครับส่วนเจ้าเมล็ดนี้นะครับผมแนะนำสองจุดนะครับก็คือ Hunting นะครับไปล่าเอาได้เลยนะครับกับอีกที่หนึ่งคือ Dungeon ตรงนี้นะครับแนะนำว่าเป็นชั้นแรกนะครับตามที่ค่าพลังเราไหวเนาะ จุดต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อ Request นะครับ สำหรับ Quest Request นะครับจะมีระดับด้วยนะครับเช่นระดับ A ระดับ B ระดับ S นี่ก็คือดีสุดนะครับหมายความว่ารางวัลก็จะดีตามลำดับนั่นเองส่วน Request นะครับจะทำได้แปดครั้งต่อวันนะครับส่วนด้านซ้ายก็สามารถ Refresh ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อทำ Quest เสร็จนะครับไอเทมจะทำการสุ่มด้านล่างนะครับไม่ใช่ได้ทุกอันนะจุดต่อไปที่เราต้องทำทุกวันนะครับนั่นคือ Dungeon สำหรับ dungeon ที่เราลงได้ในวันแรกนะครับก็จะมี Crimson Temple นะครับดันนี้นะครับจะสามารถลงฟรีได้วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ reset ตอนตีห้าเนาะส่วนด้านขวาก็เหมือนกันนะครับลงฟรีหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ reset ตอนตีห้าเหมือนกันนะครับส่วนใครที่เลเวลสามสิบนะครับก็สามารถลงดัน Twisted Abyss ได้นะครับสำหรับ World Dungeon นะครับน่าจะไปอีกสักพักหนึ่งนะครับต้องจบในเรื่องสองนะคิดว่านะจุดต่อไปครับคือ Raid Boss นั่นเองนะครับ สำหรับวันแรกนะครับผมคิดว่าน่าจะลงได้แค่ตัวแรกเนาะก็คือตัวหนอนนั่นเองสังเกตตรง cooldown ตรงนี้ก็ได้ครับ เมื่อเวลาใกล้ถึงนะครับตรงนี้จะเปิดเป็นหน้าจอขาวเนาะเราก็สามารถ warp ไปตีบอสได้เลยนะครับ เทคนิคแนะนำนะครับถ้าเกิดใครตี Channel หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถย้ายไป Channel สองหรือสามได้นะครับบางทีมันก็ตายไม่พร้อมกันนะครับสำหรับไอเทมนะครับก็จะมีโอกาส drop พวกประดับนะครับหรือว่าชุดบอสด้วยซึ่งมันก็ค่อนข้างจะออกยากนะครับรวมถึงการบอสด้วยเนาะอย่างเมื่อไรตอนกลางวันเงี้ยผมเปิดมาได้กล่องโง่ๆแล้วก็ยาโง่ๆนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือ Arena นะครับแต่ว่าอันนี้ผมกดลงไม่ได้นะครับน่าจะหมดเวลาเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดใครลงได้ก็กดเข้าไปด้วยนะครับส่วนสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะครับนั่นคือกิลนั่นเอง สำหรับคนที่มีกิลด์นะครับในวันแรกนะครับให้เพื่อนๆเลือกมาที่ guild mission นะครับนี่มันจะมี guild mission ให้เราทำด้วยนะครับแล้วก็จะได้เหรียญกิลด์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ อี พี ด้วย ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของแพ็คเติมกันบ้างนะครับว่าเติมแพ็คไหนคุ้มนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเติมนะครับผมขอแนะนำร้านพี่จอนชาวไร่นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนนะครับจดทะเบียนบริษัทกว่าสองล้านบาทนั่นเองนะครับติดต่อได้สามช่องทางนะครับที่เพจ ไลน์เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าเติมเองมากๆเลยนะครับอ่ะให้เพื่อนๆนะครับมาที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับ สำหรับแพ็คแรกที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆให้เติมนะครับก็คือแพ็ค starter ตรงนี้เนาะสำหรับแพ็ค starter นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับแพ็คนี้ได้อะไรบ้างนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับคุณจะได้เงิน cash ผีเสื้อนะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับและก็ได้กล่องอุปกรณ์ชุดสวมใส่รวมถึงอาวุธนะครับบวกเจ็ดที่ผมใส่อยู่นะครับทำให้เพื่อนๆฟาร์มง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยมันเด้ง mana ดีด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังได้ยานะครับเป็นยา buff เนาะ buff Attack Speed แล้วก็ Move Speed นะครับนานสิบนาทีนั่นเองพอเพื่อนๆนะครับเติมแพ็คนี้แล้วนะครับจะมีผีเสื้อ สองพันสี่ร้อย ใช่ป่ะให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่หัวข้อ Diary ก่อน เสร็จแล้วนะครับเลือกที่หัวข้อ Equipment สำหรับหัวข้อตรงนี้นะครับมันจะมีเครื่องประดับอยู่สี่ชิ้นด้วยกันนะครับที่เราสามารถใช้เงิน cash ผีเสื้อนะครับซื้อได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะดันค่าพลังด้วยแน่นอนว่าผมได้อธิบายในไลฟ์ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายแบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับยกตัวอย่างชิ้นแรกครับอันนี้คือ Treasure นะครับหรือว่าสมบัตินั่นเองกดเข้าไปดูครับสำหรับสมบัติชิ้นนี้นะครับค่า status หลักเนี้ยคือ melee damage นะครับก็คือเหมาะกับตัวตีใกล้อย่าง Warrior Paladin Sculptor สำหรับสมบัตินี้นะครับเมื่อเราบวกหนึ่งนะครับก็จะได้แม่นยำกายภาพระยะใกล้นะครับอย่างบวกสี่นะครับก็จะได้เป็น crit rate นั่นเองนะครับแต่ว่าพวกสมบัตินะครับหรือว่าอัญมณีพวกนี้เนี่ยมันตีบวกติดยากนะครับประมาณบวกสามก็คือยากมากๆแล้วเนาะแนะนำว่าก็บวกแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ก็พอนะครับสำหรับเครื่องประดับตรงนี้นะครับให้ซื้อให้ครบทั้งสี่แบบนะครับสำหรับแพ็คต่อไปที่ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนกดมาตรงนี้ครับที่เป็นรูปดาวแล้วมีปีกเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นแพ็ค Time Membership นั่นเองกดเข้าไปเลย สำหรับแพ็ค Membership นะครับถ้าเพื่อนๆเติมกับพี่จอนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับสิทธิพิเศษได้อะไรบ้างนะครับกดเข้าไปดู สำหรับสิ่งที่เราจะได้นะครับนั่นคือเพิ่มขีดจำกัดนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับบวกสองนะครับส่วนที่สองนะครับก็คือเพิ่มช่องขายแลกเปลี่ยนบวกห้าส่วนที่สามนะครับคือเพิ่มขีดจำกัดในการขายแลกเปลี่ยนรายวันนะครับบวกห้าส่วนอันสุดท้ายนะครับผมไม่แน่ใจนะครับเขาแปลว่าเราสามารถรวบรวมสิ่งของได้นั่นเองนะครับหมายความว่าอาจจะมีแร่บางอย่างนะครับที่เป็นระดับสูงนะครับเราไม่สามารถรวบรวมได้ผมคิดว่าอาจจะต้องเติมแพ็คนี้ในการเก็บนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะส่วนสุดท้ายนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับหรือว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้ผีเสื้ออีกสองร้อยนะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่กล่องของขวัญครับ แล้วก็มาที่ด้านซ้ายนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เลือกหัวข้อ Season Pass เสร็จแล้วนะครับก็เลือกหัวข้อ Run Special Season Pass Reward นะครับสำหรับ Season Pass นะครับก็จะได้พวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ อันนี้คุ้มมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการซื้อนะครับให้กดตรงนี้เลยนะ ด้านบนนะครับ สำหรับแพ็ค Season Pass นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการกดดูรางวัลรวมนะครับ ก็กดตรงนี้ได้นะ นี่เขาจะมีบอกนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับตรงนี้นะ อย่างที่บอกครับส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเหมาะสำหรับคนที่มีงบหน่อยนะครับ นั่นคือแพ็ค Hot Deal นั่นเองนะครับ อย่างแพ็คแรกนะครับก็คือ Weapon Sharp นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง ก็คือจะเป็นกาชาอาวุธนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เงิน cash ผีเสื้อนะครับถึง สี่พัน เลย แล้วก็จะมียา buff status ด้วยนะครับ อย่างแพ็คที่สองนะครับก็ราคาเท่ากันนะครับ แต่ว่าจะเป็นกาชา relic นั่นเองนะครับ หรือว่าเครื่องประดับนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นใบตีบวกเครื่องประดับนั่นเอง หรือใครมีงบเยอะหน่อยนะครับ ก็มาทางด้านขวานะครับ จะเป็นพวกแพ็ค สามพัน นะครับ แต่ว่าเติมกับพี่จอนนะครับ จะอยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะครับ ถือว่าลดไป หนึ่งพัน นะครับ ประหยัดตังค์มากๆเลยนะครับสำหรับอันซ้ายนะครับก็จะเป็นกาชาอาวุธนะครับ ส่วนอันขวานะครับจะเป็น relic หรือว่าเครื่องประดับนะครับ ก็จะได้ของมากกว่าเท่าตัวนะครับสำหรับแพ็ค Limited Sale นะครับ ก็แนะนำว่าซื้อตั้งแต่ถูกสุดไปจนถึงแพงสุดได้เลยนะครับ อย่างแพ็คแรกนะครับ ราคาแค่ร้อยนิดๆเองนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับก็จะมีกล่องนะครับ เราสามารถเปิด summon ได้ถึง สิบเอ็ด ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ cash ผีเสื้อ สี่ร้อย ด้วย อย่างแพ็คใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแพ็ค สามพัน นะครับ เนี่ยจะได้ผีเสื้อค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือ แปดพัน เลยนะครับ และเรานะครับจะได้กล่อง summon สิบ กล่องนะครับ โดย หนึ่ง กล่องนะครับจะเปิดได้ สิบเอ็ด ครั้งนั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าเกิด สิบ กล่องนะครับ เราจะเปิด monster ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนใครงบเยอะนะครับ ก็จัดแพ็คทางด้านขวาให้หมดเลยก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์ หนึ่ง วันต้องทำอะไรบ้าง และเติมแพ็คไหนคุ้มแพ็คไหนดีนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า